ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าหนูแรงแค่ไหนค่ะ แหมวันนี้มาเป็นสายนักบิดสายซิ่งเลยทีเดียวนะคะ กรีดตามมาเฟี้ยวๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับภาพนะเซตนี้นะคะ น้องเอามาลงกันให้ดูคืนนี้ให้แบบว่าอิ่มหนำกันก่อนนอนนะคะ ก็น่าจะเป็นช็อตนะคะ สายซิ่งจากลาลิซ่าใช่ไหมทุกคนก็เลยแบบว่า อ๋อ น้องต้องขับมุดอุโมงค์ด้วยหรอ สรุปคือน้องขับจริงๆใช่หรือเปล่านะคะ หรือยังไง เออ นะ แต่ดูน้องก็ชอบน่าดูนะคะ สำหรับเซตนี้ก็แน่ละค่ะ ตอนนี้แรงทะลุจักรวาลไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับ ไอ จี เนอะ น้องก็ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อย่างที่บอกไปว่าล่าสุดนี่ก็ขยับอันดับอีกแล้วนะคะ กับตอนนี้ณตอนนี้นะ ผู้ติดตามก็คือหกสิบเอ็ด ล้านกับอีก หนึ่งแสน กว่าคนแล้วนะคะ ก็ยังขยับขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆละค่ะ รองานโกอินเตอร์นะคะ ก็จะขยับเยอะขยับเร็วกว่านี้ไปอีกค่ะ ก็เรียกได้ว่ามาแบบสายฟ้าฟาดจริงๆแหละนะคะ น้องลิสของเรานะคะ ซึ่งภาพนี้ค่ะ ก็กำลังจะทะลุ สิบ ล้านไลค์แล้วนะทุกคนใน ไอ จี นะ มาเชียร์มาลุ้นกันหน่อย ใครแบบว่าเห็นแล้วลืมกดไลค์อะไรอย่างนี้ ก็อย่าลืมไปไลค์กันนะคะ อยากให้ทะลุ สิบ ล้านไวๆเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะปลื้มนะคะ กับลุคนี้ของน้อง ยอดไลค์มันก็เลยทะลักทะลวงสักขนาดนี้ล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าน้องเราก็เก่งนะคะ แถมหลักแหลมด้วย ตอนนี้ก็ขยันค่ะ เก็บภาพจาก เอ็ม วี ต่างๆนะคะ มาปล่อยใน ไอ จี ทุกวันทุกวันเลย คือปกติเนี่ย ถ้าเทียบกับศิลปินคนอื่นๆเนาะ น้องก็ถือว่าจะโพสต์น้อยมากกว่าคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องก็รู้แหละว่าหลายคนก็แบบว่าอยากจะเห็นหน้าบ่อยๆ แล้วน้องก็เต็มที่ด้วย มันต้อง พี อาร์ แบบนี้ล่ะค่ะ ดีแล้วนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเป็นรูปที่โพสต์จากลิซ่าด้วยแล้ว โอ้โห หัวใจระดมไลค์กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี นะคะ หรือว่าไม่ว่าน้องจะโพสต์อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ในเว่ยป๋อเนี่ยมีหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเขาก็เรียลไทม์เหมือนเราเลย แบบว่าคอยเฝ้าคอยดูตลอดว่าน้องขยับตัวไปไหนทำอะไรนะคะ เขาก็เอามาออกตลอดเหมือนกันค่ะ แน่นอนว่าทั่วโลกตอนนี้ก็ขยับตามแล้วนะคะ แล้วก็มารอลุ้นน้องไปงานโกอินเตอร์กัน ส่งน้องขึ้นเครื่องกันนะคะ เพราะวันนี้ก็โอนี่จีซูก็ปรากฏตัวแล้วสวยๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นกระโปรงแสกตัวเล็กๆน่ารักเหมาะกับโอนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอดูเต้าลิสของเราที่จะบินไปนะ ต้นเดือนตุลาคมนี้วันที่สี่ใช่ไหมทุกคน เออ เราจะลุ้นกันไปตั้งแต่ Airport Look เลยนะคะ ไปจนถึงนู่นเลยที่สนามบินฝรั่งเศสนะคะ แล้วน้องปรากฏตัวงานไหนอะไรยังไงเนี่ย รับรองเราจะไม่ทิ้งไม่พลาดเลยทีเดียวนะคะ เอาวันนี้ก็มาแบบว่า สายแรงสายบิดนะ ให้สาแก่ใจนะคะ มีรูปออกมาให้แบบว่าเห็นกันทุกวันแบบนี้ดีมากค่ะ ชนะเลิศค่ะลิซ่า